สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย
สวัสดีครับ กระผมนายอัครกิจ ยั่งใจดีครับผม หมายเลขที่115ครับกระผมมาจากโรงเรียนสุริยศึกษาครับผมจังหวัดนครสวรรค์ครับ
จะรู้จักโครงการนี้ได้ยังไงคะ
รู้จักตอนช่วงดูทีวีครับช่อง7สีครับช่วงเที่ยงบันเทิงครับ
แล้วทำไมถึงมาสมัครเข้าโครงการคะ
ผมเห็นว่าเด็กไทยสมัยนี้นะครับเด็กไทยปัจจุบันนี้แต่งตัวตามแฟชั่นเกาหลีเทรนด์ต่างๆกับทางตะวันตกครับผมคิดว่า เอกลักษณ์ไทยของไทยก็มีค่าเช่นกันครับผมอยากสร้างให้ทั้งทั่วโลกได้รู้ว่าความเป็นไทยของเรานั้นมีเอกลักษณ์ประจำชาติที่แตกต่างและเด่นชัดและดีเยี่ยมไม่แพ้กับชาติอื่น เช่นกันครับ
แล้ววันนี้เราจะเอาเอกลักษณ์ด้านไหนมาโชว์คะ
ของผมนะครับผมจะเป็นลิเกครับผมลิเกไทยนะครับผมในรูปแบบของการขี่ม้าแผนครับโดยที่ลิเกของผมเนี่ยนะครับไม่บรรจุอยู่ในกรมศิลปากรครับ
โอ้โหน่าตื่นเต้นมากขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมครับ